ทำนายดวงชาวราศีกรกฎ กับชาวลัคนากรกฎ ประจำเดือน มีนาคม 2568 คลิปนี้จะเป็นของท่าน ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมของทุกปีค่ะ ใช้ดูได้ทั้งชาวราศีกรกฎ กับชาวลัคนากรกฎ ท่านที่ต้องการดูดวง 12 ราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์ กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิป หรือ ไปที่ หน้าช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์นะคะ แล้วก็ ไปที่ Playlist แล้วก็ไล่เลือกเอาค่ะ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายทั่วไป ใน 30 วันของเดือน มีนาคม ชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎเนี่ย ให้ระวังตัวนะ ชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎ ช่วงเดือนมีนาคมเนี่ย มีคนเจตนาอยากจะ แก้แค้น คนคนนี้เป็นคนที่ เลว มีคนอยากจะ กลั่นแกล้งรังแก มีคนปองร้าย บุคคลผู้นี้เป็นคนเจ้าเล่ห์ มีนิสัยโหดร้ายเป็นคนพูดจากลับกอกมีความหลอกลวง ช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยคุณจะถูกปองร้ายจากคนที่ นิสัยชั่วร้าย คนที่มีความชั่วร้ายอยู่เต็มพุง คนที่จิตใจชั่วร้ายคนที่มีความชั่วร้ายอยู่เต็มพุง มีคนอยากจะแก้แค้นคุณมีคนเจตนาร้ายกับคุณ บุคคลผู้นี้แบบ อาจจะเป็นผู้หญิง หรือผู้ชายก็ได้ แต่เป็นคนที่ ไม่มีความสุขในชีวิต บุคคลผู้นี้เป็นผู้หญิงที่มีความทุกข์ผิดหวังในความรักชีวิตขมขื่น บุคลิกภายนอกดูเป็นคนตรงไปตรงมาซื่อๆแต่ลึกๆในใจเนี่ยเป็นคนที่มีความคับแค้นใจ สามารถทำร้ายคนอื่นได้ด้วยความที่ อิจฉา คุณกำลังจะเจอกับคนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวร คุณกำลังจะเจอกับคนโรคจิต คุณกำลังจะเจอกับคนที่จิตใจชั่วร้าย มีเจตนาร้ายและต้องการจะทำลายล้างคนอื่น เพราะตัวเองไม่มีความสุข เมื่อฉันไม่มีความสุข คนอื่นก็ต้องไม่มีความสุข คุณกำลังเจอกับคนที่เป็น คนที่ชั่วร้าย เป็นเจ้ากรรมนายเวร เป็นคนที่มีเจตนาปองร้ายคนอื่น และต้องการที่จะทำลายคนอื่น ต้องการที่จะแก้แค้น ต้องการที่จะปองร้าย ต้องการที่จะกลั่นแกล้ง ไม่ให้มีความสุข คุณแสวงหาความสุข คุณค้นหาอิสรภาพในชีวิต คุณตั้งคำถามของ ความสุข ความสำเร็จ การเดินทาง คุณไม่รู้ว่าคุณควรจะทำอย่างไร คุณไม่รู้ว่าคุณควรจะทำอย่างไง คุณไม่รู้ว่าควรจะจัดการยังไง ปัญหาที่คุณเผชิญอยู่ในตอนนี้คือปัญหาเรื่องหนี้สิน ปัญหาเรื่องเงิน คุณรู้สึกเบื่อ รู้สึกหวาดระแวง สิ่งที่คุณต้องการก็คือคุณต้องการเงิน มีคนคิดว่าคุณรวย ความอิจฉาริษยานำมาซึ่งปัญหามากมาย มีคนอิจฉาคุณ มีคนคิดว่าคุณรวย มีคนหมั่นไส้คุณ มีคนอิจฉาคุณ มีคนปองร้ายคุณ มีคนต้องการจะกลั่นแกล้งคุณ คุณมีความวิตกกังวล ทำให้การรับประทานอาหาร ไม่ปกติ ก็คือจะป่วยเป็นโรคทางเดินอาหาร คุณมีดวงจะป่วยเป็นโรคปวดท้อง โรคกระเพาะ คิดมาก เครียด ทานอาหารไม่ตรงเวลา สภาพแวดล้อมไม่ดี มีความกังวล มีคนอิจฉาคุณ แต่เขาไม่รู้ว่าคุณเนี่ยทุกข์มากเลย ช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นช่วงเวลาของข้อกฎหมาย คุณอาจจะต้อง ปรึกษาทนายความ คุณน่ะจะต้องปรึกษาทนายความหรือปรึกษาคนที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายอ่ะ คุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับคดีความหนี้สิน ปัญหาเรื่องข้อกฎหมาย เป็นช่วงที่ต้องใช้กรรมเก่า คุณจะสามารถพัฒนา ตัวคุณน่ะสามารถพัฒนาคุณภาพ ฝีมือ การทำงานที่ผ่านมาเนี่ยคุณไม่พอใจเพราะว่า มีคนไม่เห็นความสามารถของคุณ คุณเป็นคนที่มีความสามารถในการทำงานสูงมาก แต่คนรอบข้างเนี่ยไม่สนับสนุนไม่ส่งเสริม มันก็เหมือนกับ เพชรดีมีราคา แต่ถูกขายในราคาที่ถูก ให้ระวังโรคที่เกี่ยวกับระบบหายใจนะ โดยเฉพาะโรคภูมิแพ้ โรคที่เกี่ยวกับเนี่ยโรคภูมิแพ้ โรคหวัด โรคไข้หวัดใหญ่ ชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎ ท่านมีดวงเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยด้วย โรคภูมิแพ้โรคหวัดโรคอะไรเนี่ยแหละจะเป็น ถ้ามันจะเป็นก็ให้มันเป็นไปไม่ต้องไปซีเรียสอะไร มันจะเป็น ก็เป็นไป มันจะป่วย ก็ป่วยไป คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ มีคนต้องการมอบความรักให้คุณ สาวโสด หนุ่มโสด สาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย จะมีคนมาสารภาพรัก ท่านที่ยังโสดอยู่เนี่ยจะมีเพศตรงข้าม มาขอความรักกับคุณ เอาเป็นว่าถึงคุณจะมีเรื่องเครียด ถึงคุณจะมีคนเกลียด ถึงคุณจะมีคน ไม่ชอบเกลียดอยากกลั่นแกล้งปองร้าย แต่คนที่รักคุณมีคนที่ชอบคุณมี ถึงคุณจะมีคนโรคจิตคิดไม่ดีอ่ะคุณ แต่คนที่ชอบคุณ คนที่ว่าเขาอยากจะได้คุณไปเป็นคู่ครอง คนที่เขาอยากจะได้คุณไปเป็นแฟน คนที่เขาอยากจะได้คุณไปเป็นคนรัก มันมี คนที่เห็นคุณค่าคุณ คนที่รู้ว่าคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถ มันมี เตรียมความพร้อมของคุณให้พร้อม เตรียมสุขภาพให้พร้อม เตรียมใจให้พร้อมมุ่งสู่ชัยชนะ คุณต้องเตรียม ตัวคุณน่ะคุณต้องเตรียมความพร้อมเพื่อ มุ่งสู่ ชัยชนะ ชัยชนะ ความสำเร็จจะมาได้เมื่อคุณมีร่างกายที่แข็งแรงจิตใจที่เข้มแข็ง ความดื้อรั้นไม่ได้ช่วยให้ชนะ คุณต้องมีความเข้มแข็งในจิตใจ มีความมั่นใจในตัวเอง มีความกล้าหาญ มีความมุ่งมั่น คุณถึงจะประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิต สวรรค์จะมอบ พลังมาให้ คุณจะมีชัยชนะ คุณจะสามารถเอาชนะศัตรูได้ด้วยความกล้าหาญ ความคิดอันยอดเยี่ยมของคุณ แรงบันดาลใจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความอิจฉาริษยา ความเกลียดชังที่อยู่รอบๆตัว คนที่อิจฉาริษยา คนที่หมั่นไส้คุณเนี่ย เขาจะพ่ายแพ้ในความ กระตือรือร้นของคุณ ในบางครั้งเนี่ย คุณก็เบื่อกับชีวิตที่มันแย่ คุณเบื่อกับหลายๆอย่าง ช่วงเดือนมีนาคมเนี่ย คุณอาจจะได้รับข่าวไม่ดีบางอย่างนะ อาจจะถูกปฏิเสธโครงการทางธุรกิจ ถูกกลั่นแกล้ง คุณมีความสามารถแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่สนใจ คุณเป็นคนเก่งแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ เมินเฉย มีความสามารถอะแต่ว่าขาดคนสนับสนุน เหมือนคนร้องเพลงเก่งอะคุณเคยเห็นไหม คนที่ร้องเพลงเก่งอะแต่ไม่มีคนสนใจ ก็ดังไม่ได้ คนที่เล่นดนตรีเก่ง แต่ไม่มี เอเจนซี่ ก็ไม่มีงาน ชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎเนี่ย คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากนักธุรกิจชาวต่างชาติ หรืออาจจะได้เงิน มีเกณฑ์อาจจะได้เงินจากธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างประเทศ มีดวงได้เงินจากต่างชาติ ได้เงินจาก อาจจะเป็นเงินจากอะไรอะธุรกิจที่เกี่ยวกับ ส่งออกนำเข้า เงินจาก Facebook เงินจาก Google เงินจากต่างประเทศ มีดวงที่จะได้รับ คุณรู้สึกผิดหวังรู้สึก เหมือนถูกทรยศ รู้สึกซึมเศร้า รู้สึกสลดใจ บางครั้งอ่ะ คุณรู้สึกเจ็บใจด้วยซ้ำ เพราะว่า ที่ผ่านมาเนี่ย คุณมีความรักความจริงใจ ที่ผ่านมานะ คุณมีความรักมีความจริงใจ ให้กับทุกๆคน แต่หลายคนเนี่ยไม่เห็นคุณค่าของคุณ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ย เจ็บช้ำและกำซวงเหลือเกิน แต่ถึงยังไงนะ ความดีงามของคุณเนี่ยยังมีคนเห็น ความดี ที่คุณทำ ความดีที่คุณมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะ ช่วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะจะช่วย ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ มันก็เป็นความขัดแย้งอะที่ว่าเกี่ยวกับ เนี่ยแหละความอิจฉาริษยา มันก็เลยทำให้คุณเนี่ย ไม่เป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่หรือไปละเมิดคนอื่นหรือไปแกล้งคนอื่น เพื่อ ชีวิตที่ดี ใช้ธรรมะ สติ ความถูกต้อง ในการดำเนินชีวิต บางครั้งเนี่ยคุณต้องยอมรับความจริงนะว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากความขัดแย้งในที่ทำงาน มันมาจากความอิจฉาริษยา ถูกเพื่อนร่วมงานกลั่นแกล้ง มีคนไม่เข้าใจ จะให้ทุกคนเข้าใจในสิ่งที่คุณทำ มันเป็นไป ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไม่มีคนเข้าใจคุณ คุณก็ต้องเข้าใจตัวเองสำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านโชคดีค่ะ